แป๊บนึงเล่นกันแข่งกันอยู่
แข่งอะไรเนี่ย
นี่ครับคอร์ส
เวลาน้อยเนี่ย
ฟ้าก็ได้สนามนู้นเดียวรอก็ได้ลุงชาลี
ไม่เอาไม่ชอบเล่นแบบนี้
ลูกนี้ลักแก่นมากิน
โอ้ยเฮ่นี่เฮ่
9ครับลูกสับครับลูกนี้
ไอ้ห่า
9ยกมานี่ครับโอ้โหสลับดอกสลับสี
โอ้ย เฮ้ยเก้าโอ้ยเก้าเก้า
ลุงชาลีให้กินน้ำเลยครับลูกนี้ครับตีลูกนี้ครับ
ดอกเลย
โอ้โหใครโหดเกินเอ้า
โอ้ยแสบกว่า ไอ้
วางเปลี่ยนครับ
อีก
เฟซทาง YouTube
ขอได้เป็นดาว TikTok อะไรอย่างงี้
เอาโหยตีออกครับสวยงาม
ลูกล่างได้ใครอ่ะ
ลูกล่างได้ครับ สวย เอา ยกโอ้แหลมมากเลยเก้า เป็น โอเพนคลองตำรวจได้จัดไหมจัดครับวันที่6 เมษายนจัดนะครับเยาวชนอายุ16ปีเล่นฟรีมี
สวย
สวย โรงเรียนครูเล่นประเภทคู่นะครับ
ชื่อทีมคลองตำรวจ
โอเพน ตรงนี้ครับก้าวตีติด
สวย
ห้องตำรวจ
เปลี่ยนสีครับ
เจ๊ขายอะไร
อ๋อ ที่ว่าขายมะม่วงอะไรด้วยเหรอ
เออ
ทางโค้งเหรอ
เออ
สวยสีเนี่ยเห็นไหม ออสโอ
โอ้
ยลูกนี้ได้ 2 เลยครับ
ยพระเอกมาดู ตีได้เลยแก๊กหลอก
ลูกนี้ครับ อ้าวยก มาสวยเปลี่ยนโอ้โหวางมาเหนือเมฆครับ ลูกยากนะครับเพราะว่ามันมีลูกใกล้กันครับ ฮอตโอ้โหบอกแล้วลูกตัวเองครับเพราะเป็นลูกยาก
สวย นิดเดียวเอง
เอาอยู่ตีลูกคู่บนนะครับ ยกมา คู่ตัวเองผิด
3 3 4 2
นี้ยกมาสวยครับตีติดโอ้ย9-3ครับ
สวย
คะแนนเลยครับ
เพราะรอบสอง
9สวยกว่านี่ครับ9 drop ดีครับ drop ดีตีดีที่สุดครับ ในคนคนเดียว ปู ตีสลับดอก
สองสอง
เล่นฟรีมีรางวัลให้ครับ
สี่อ่ะ ไอ้นี่สวยฟ้า
ขอสวยครับเอามาดูครับ ที่ไม่จำเป็นต้องตรงลูกก็ได้ เช้าเฉียงหาแก่น นี่ครับลายตรง
เออ
เท้าเราเฉียงไปหาแก่น
ลูกแรก
ออส
เล็งเรดาร์
เลยไหม ชี้โอ
สวย้สวย
ยนะครับตี3โดน2โอเคครับตีติดด้วยครับตีห่างๆอ๋อตีอย่างเดียวเหรอ โอ้ยตีติดครับลูกนี้สลับดอก
สอง
อายุ16 ปีครับ อายุไม่เกิน16 ปีเนาะ ถ้า17 ปีก็ไปเล่นของประชานะครับทีมคู่มาได้นะครับมาได้ครับ ภูตีไล่ออกสวยงามครับ2โดน2ครับ ก็100 กว่าทีมได้ครับเล่นพร้อมกันได้ครับ100 กว่าทีม โอ้โหก้าววางดีครับเอาภูลูกสุดท้ายครับครับลูกนี้ครับ
เปลี่ยน
ใครได้8ทีมซูชินะครับนี่ครับวางดีครับ ซูชิกับ9ครับช่วยกันได้
เล่นเกมเดียวเห็นแล้ววันนี้
เปลี่ยน ซูชิครับ ก้าวโอ้ยลูกนี้โอ้โหตีม้วนเข้าหาแก่นครับ ตีลูกล่างช็อตบนอ่ะ นี่ครับโอ้โหสกรูแบ็กถอยตีตัดแต้มครับเอา จริงครับไม่มีรอกันนะ เอา
เอ๊
เลงลูกนึงลูกท้ายตีไฟน่าจะช็อต
นั่นใช่ตรงนี้ดับหายไป
ใครไปแอบ
สวย น่ะ
ได้ลูกสุดท้ายชี้ นี่ครับตีติดครับแต้มไม้นี้
หน้าสองนะ
ติดสะอื้นหรือเปล่าครับรอดูได้ครับ
สวย
นี่ครับตีไล่ได้เลยครับเพราะว่าเราเหลือ คอส ยกมาลูกนี้คุมดีคอส
ขอดีเอากระเป๋าออกไป
ขอให้เป็นกีฬาครับ
เกียรติพงศ์บีดี3เนี่ย
ชินี่ครับตีติด
สวยสวย เอาโดนอย่างเดียวลูกเชะอย่างเดียว
รับสองแต้ม
ตีฉลาด
โดนอย่างเดียวได้แต้ม
คอสออก
ไม่ออกเชือกเปลี่ยนอยู่
ไม่ออกครับ ตีช่วยครับมือตีครับเก้า ยกมานี่ครับตีติดครับโอ้โหติดในสนามไม่ลังเลครับสอนวิธีเข้าแบบดีหน่อยได้ครับ อุ้ยลูกนี้วางดีครับภู สู้ๆนะครับ ซ้อมบ่อยๆอย่าขาดซ้อมแล้วกันเก้านี่ครับสกูแบ็กฉีกไป3 เมตร โอ้โห
หม่อมเหยิน
ภูลูกนี้หลุดนะครับภู เอ้าไม่หลุดเชือกช่วยครับ
ไม่หลุดไม่หลุด
ชิลูกนี้สกิดเปลี่ยนโอ้โห
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ภู จะตี